สวัสดีครับ พบกับผมเบียร์ campingtent นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถตู้คู่แฝดนะครับ โตโยต้าตรงนี้เป็นตัวเก่า แล้วก็ขวามือเป็นเป็น Hiace ตัวใหม่นะครับ อันนี้ลูกค้าเอาเข้ามาบอกว่าเอาให้เหมือนกันเลยกับรถผม อันนี้คันนู้นคือรถผมนะครับ อันนี้คือรถลูกค้าก็คือ ทุกอย่างจะเหมือนหมดเลย แต่ว่าได้ตัวนี้ได้โซลาร์เซลล์ที่ใหญ่กว่า เพราะว่าเป็น ห้าร้อยสี่สิบ ตัวนู้น ห้าร้อยสามสิบห้า ก็นิดหน่อยนะครับ ก็พอๆกัน อันนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับ นี่เปิดแอร์อยู่นะครับ เปิดไว้ ยี่สิบสาม ตอนนี้แดดก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเกือบเที่ยง เกือบเที่ยงนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวไปดูกัน อ่า อันนี้ก็ อยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะใส่ขาจับเหมือนผมเลยเห็นไหมเหมือนกันเลย เพราะว่าขาจับตัวนี้มันจะแข็งแรง แล้วก็มันไม่หย่อนเวลาเรายึดบนหลังคา มันไม่ติดหลังคา ผมจะให้ดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบนแป๊บนึง อ่ะโอเค ช่องว่าง ช่องว่างข้างใต้มี เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างในกัน แผงจินโกะนะครับ ห้าร้อยสี่สิบวัตต์ ไปดูข้างในกัน ผมเปิดไว้ ยี่สิบสาม องศา นี่แดดเปรี้ยงๆเลยนะ กลางเที่ยง วัดอุณหภูมิออกมาได้ ยี่สิบหก องศา นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เห็นไหมข้างบนนี่แอร์ อันนี้คือแอร์ เป็นแอร์ Haier นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ผมปิดก่อน นี่ก็ลูกค้าไปใส่ไม้มา ไอตัวรุ่นนี้มันข้อเสียของมันก็คือมันมันมีคานมันอยู่มันอยู่ข้างนอกนะครับ นะจะติดตั้งยากสักนิดนึง แต่ติดตั้งได้แข็งแรงนะครับ ก็จะมีข้างหน้ามีอะไรบ้าง ก็จะมีปุ่มปิด เปิดปิด บวกลบ อุณหภูมิ บวกลบอุณหภูมิแค่นั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็ปรับซ้ายขวาได้ ตัวนี้ปรับหน้าหลังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตู้ระบบการจ่ายพลังงาน ตัวนี้ก็เป็น รวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีสองร้อยยี่สิบโวลต์ลูกค้าเผื่อไว้ใช้ไมโครเวฟเผื่อไว้ใช้อุปกรณ์ต่างๆเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วก็มีหน้าจอมอนิเตอร์ นะครับตอนนี้ใช้เท่ากับ พอเวลาที่เราใช้โซลาร์เซลล์ด้วยเนี่ยเท่ากับเราใช้ แบต เดี๋ยวนะ โอ้นิดเดียวเองอะ สามจุดสี่ แอมป์เอง โซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าอยู่ สิบสี่จุดห้า แอมป์นะครับ อันนี้จากแผงจากแผง สิบ แอมป์ พอมาเป็น เอ็ม พี พี ที ตอนนี้ขึ้นไป สิบหก แล้วแดดดีๆแดดดีๆขึ้นมาเป็น สิบหก เลยนะครับด้านหน้าก็จะมีอันนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ <laughs> ลืม อันนี้เป็นปิดเปิด สองร้อยยี่สิบ ปิดเปิด ยู เอส บี แล้วก็ปิดเปิดระบบ สิบสอง โวลต์ทั้งหมดนะครับมีไฟแสงสว่างด้วยอะไรด้วย ข้างในก็เดี๋ยวไปดูเปิดดูข้างใน สักครู่นะครับ นี่คือด้านในนะครับก็จะเป็นเอ่อ ก็จะมีตัว charger ไม่ร้อนนะไม่มีอุ่นๆนิดๆแทบไม่ร้อนเลยตัวนี้ก็เป็นชาร์จรถตัวนี้ชาร์จเอ่อ โซลาร์เซลล์นี่เบรกเกอร์นะครับตัวนี้ก็ตัว step down อันนี้ข้างล่างเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้มีแถมบลูทูธให้ลูกค้าด้วยนะครับ ขนาดสามร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เห็นไหมข้างบนเป็นอินเวอร์เตอร์ นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ชาร์จประมาณผมตั้งไว้สิบ สิบกว่าสิบแปดแอมป์เพราะว่ารถมันเก่ายังไม่ได้ทำ ยังไม่ทำใดยังไม่ได้ทำอะไรมันก็จะไอ้นี่หน่อยนะครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นที่ชาร์จไฟบ้าน นี่ครับห้าสิบสี่แอมป์ นะครับชาร์จเข้าอยู่ห้าสิบสี่แอมป์แล้วก็มีสาย สายให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องดูระบบการชาร์จของรถกันนะครับรอสักครู่ครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วครับขึ้นอยู่สิบแอมป์นะเข้าอยู่ที่สิบแอมป์เดี๋ยวต้องปรับเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องให้ลูกค้าไปตรวจเช็คของหน้าแปลนไดโอดของของของตัวสตาร์ทนะครับ ตัว เอ่อตัวปั่นปั่นไฟ อาจจะต้องไปเช็คสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อวานซืนทดสอบแล้วมันใช้ได้ วันนี้เหลือแค่สิบแอมป์เดี๋ยวผมเอาโซลาร์เซลล์ลง เอาโซลาร์เซลล์ลง ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ทีแรกคิดว่าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เพราะว่าบางทีเราชาร์จโซลาร์เซลล์เนี่ยโวลต์ของโซลาร์เซลล์มันอาจจะอาจจะสูง ทำให้ มีปัญหาแต่ว่าไม่เกี่ยวกัน ก็เดี๋ยวเปิดโซลาร์เซลล์เข้าไป เปิดโซลาร์เซลล์เข้าเหมือนเดิม น่าจะเป็นที่ไดเนาะตัวปั่นไฟเป็นที่ได อาจจะมีปัญหาจากหน้าแปลนไดโอดที่ เอ่ออาจจะมีบางตัวขาดแล้วก็จ่ายจ่ายกระแสไฟได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้ารถเก่าๆถ้ารถเก่าๆเนี่ยรถคันนี้ก็ค่อนอายุเยอะแล้วเพราะว่า น่าจะมีสิบยี่สิบปีนะยี่สิบปีเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็ใกล้ๆเคียงยี่สิบปีอาจจะต้องไป maintenance ในเรื่องของตัว ไอ้นั้นนิดนึงนะครับ ได้สิบอันนี้ได้สิบแอมป์ อ่ะโอเค ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปจัดการในเรื่องของได ไดปั่นไฟ มากระแสมาได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นสาย ชาร์จไฟบ้านนะครับที่ชาร์จไฟบ้านจะอยู่ด้านหน้า เดี๋ยว ผมดับเครื่องก่อน ดับเครื่องเรียบร้อยครับ ที่ชาร์จไฟบ้านอยู่ตรงนี้ ด้านหน้านี่ครับ เป็น power con นะครับ สบายๆช่องเล็กๆไม่ต้องใช้แรงดันเยอะ ถ้าเป็นตัวใหญ่จะเป็นแบบของรถผม ไม่ค่อย work แตกแหกหมดแล้ว แล้วก็เวลายึดมันไม่ค่อยอยู่ นะฮะสนิม ความแข็งแรงจะสู้ตัวนั้นไม่ได้ จริงๆ P-Con ดีกว่า นะครับก็ออกแบบมาใช้สองร้อยยี่สิบทนตั้งแต่ ทนได้ถึงยี่สิบแอมป์อยู่แล้วนะครับ นี่ด้านหน้า ชมด้านหน้า สองคันเหมือนกันเลย นะครับ โอเคครับผมท่านใดที่กำลังมองหาระบบ แอร์นะครับติดตั้งบนรถยนต์ตัวนี้ใช้ได้ประมาณห้าวันห้าคืนถ้าจอดอยู่แบบนี้นะครับถ้าเราชาร์จแบตเต็มไปจากที่บ้านนะครับแล้วก็ใช้ได้ประมาณห้าวันห้าคืนหรือถ้าใช้กลางคืนอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะ ผมว่าน่าจะ เกินสิบวัน เพราะว่า ตัว solar charger ตัวห้าร้อยสี่สิบวัตต์เนี่ยกำลังในการชาร์จค่อนข้างสูงมาก ถือว่าโอเคเลยนะครับใครสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ